เขาจะไปสะพานเหรอ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปสะพานป่านะจะไปดูตกปลากันนะครับ
ใช่
จะไปกินในเรือ
อืม
พ่อ
อันนั้นก็เกาะ
พ่อนี่อันนี้อันนี้
ใช่ใช่ใช่รอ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 
พ่อเอามือ
diver diver
เอามือ
โอเคอันนี้ดำน้ำดำน้ำดำ
พ่อเอามือ
เอองูงูอยู่ในอยู่ในรถเดี๋ยวไปเอาในรถให้เนาะ โอเคไหม
นี่
ฮะ รถเหรอ
ใช่
แล้วก็เราซื้อแล้วไง เราซื้อหมดแล้ว ในร้านชำร้านชำ ร้านชำก่อนร้าน
ปลาแข่งครับ
ดูปลา
เออปลาปลาปลาซีฟู้ดซีฟู้ด เออซีฟู้ดซีฟู้ด
ปลาไป
เดี๋ยวเรามากินเรามากินเราเดินไปสะพาน
พ่อ
ปลาปลา
เอาเอา
เออปลา
พ่อ
ครับ
เต่า
เต่าใช่มีเต่าด้วย
เต่า
ใช่มีเต่าด้วย
อะไร
โอ้ย จะถึงแล้ว
นี่ไงปลาตัวใหญ่เต็มเลย
ไหน อืม เห็นเรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่ อืมเรือใหญ่เห็นไหม เรือใหญ่เรือใหญ่
อุ้ยเรือ เรือสวยไหม
เรือสวย
เรือมันเรือสวยอ่ะ
ใช่เรือใหญ่เลยนี่เห็นไหมนี่
ไหน
นี่เห็นไหมเนี่ยเขามาตกเบ็ดกันเนี่ย
เข้ามาดูทำไม
ก็มาเที่ยวไงเนี่ยตกเบ็ดเห็นไหมนี่ ก็เมื่อกี้ไง เนี่ยสะพานปลา
พ่อปลา ปลาปลา
ไปอีกเออปลาปลา
นั่นตัวเลยตัวเลยน่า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 
อันนั้นเกาะอะไรเดียว
เกาะเกาะเรานี่แหละ
พ่อ
ไปไป ไปเดินเดินเดินไปดูแป๊บนึง นะ เออ ก็ไปดูดิ
พ่อ
หืม
นี่
ใช่เรือเรือเรือ
นี่
เรือเรือ
พ่อ
เรือเรือไปเกาะกูดลูก
พ่อ
เรือ เดี๋ยวไปดูไปดูดิสะพาน เรือใหญ่เรือใหญ่
ใช่ไหม
ใช่เรือใหญ่ นี่เรือใหญ่นะครับ อันนี้คาเฟ่คาเฟ่ตื่นเช้ามากินคาเฟ่อยู่นี่ เห็นไหม ใช่
พ่อพ่อ
หืม อะไรไปไปไปกินข้าวไป นี่แหละตรงนี้ฉันก็ตกปลากัน
ไม่เห็นมีคนเลย
นู่นคนอยู่นู่นคนอยู่นู่น
ตกลงไปดูอ่ะ
เหนื่อยจังเลย อ้วนอุ้มที
เอาแจงกันอุ้ม
พ่อ เอาโน้ต
เออรถปลาเอาเอาอ้วนอุ้ม
เอาเอาเอาอุ้มปะไปกินข้าวเขาจะได้มีแรงปะเอาอ้วนอุ้มเลยปะเดี๋ยวไปสั่งข้าวกินละ
อ้วนอุ้ม
เอาโน้ต
กินข้าวเสร็จจะได้
ไปรีสอร์ทไหน รีสอร์ทเก่านะ
ตรงไหน
รีสอร์ทเดิมนะ
เตียงถ่ายคลิปบอก
เออ
รีสอร์ทไหนรีสอร์ทเดิม
อ่ะก็ที่เราไปกินมาตอนกลางวันอ่ะ
ไม่ไอ้ ไอ้หมึกซาซิมิอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ก็นี่ไงก็เดินมาเมื่อกี้นี่ไงสามตัวร้อยนั่น
อันนั้นหมึกช็อตหมึกซาซิมิเขาแล่ให้แล้วกินกับวาซาบิ
โอ้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ นี่ก็บ้านพัก
พี่โชเขาอยากพักแบบนั้นแหละพี่โช
บ้านพัก เออไงไปตกปลาเนี่ยก็ตกปลา
ได้ปลาไหมล่ะ
ได้ไม่ได้มันไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าคืออยากเล่นไง
โอ้มันก็ต้องมีได้บ้างแหละหลุดบางทีเขา ทำเหมือนมันไม่มีหรือเปล่าบะหมี่มีไหม
อยากอยากเล่นไงอยากเล่นเนี่ย
เออ
หืม ใช่ปลา เขาตกก็ตกเล่นๆเขาไม่ได้ตกสนุกสนุกเขาตกเล่นๆสนุกสนุก
เขาก็ตกได้สักตัวมันก็ดีตกไม่ได้
อืม โอ้เมื่อยมากเลย
โอ้ที่พักหมดเลยเลย
อืม
เดี๋ยว
นั่น
ไอ้ร้านเย็นนั่นเหรอแนะนำ
หมึกช็อตไงเออ
ฮะ
หมึกช็อตไง
ไม่ใช่หมึกเขาไม่ได้อยากกินหมึกช็อต
ถ้าร้าน ถ้าร้านนี้แนะนำคือออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปกิน อาหารทะเลร้านข้างนอก
แล้วไอ้ร้านที่ใครแนะนำ
ไม่ก็แกพูดเฉยๆว่าทางนี้มันมีนะหมึกช็อตนะ
เขาไม่ได้กินหมึกช็อตเขาอยากกินหมึกวาซาบิ
เออก็ไม่รู้ไงก็ไม่มีไงก็ search เอาสิ
เออเขาอยากกินหมึกซาซิมิ
เออไม่รู้
บ้าหรือเปล่า
เอออ้วนอ้วนยกเออ เหนื่อยจังเลย
อยากกินหมึกซาซิมิ พอตัวซาซิมิ อะไร
เจอพอดี
ร้านอาหารเลย
ร้านอาหาร
เราไปดูไหม
กินไหมหรือจะไปไหน
จะไปรู้เหรอเขาจะกินหมึกซาซิมิ
ลองไปดูก่อนไหม
เจอพอดีเนี่ย
เราไปดูก่อนพ่อ
เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึง เดี๋ยวแป๊บนึงลูกพ่อจะไปหากับข้าวกิน
ชาเขียว
ไม่ไป
ไม่มีอ่ะมีแต่แบบ
คือร้านข้าวร้านกับข้าวปกติทั่วไป
เออใช่อยากกินอาหารทะเล
เอออาหารทะเลนี่ไง
ไปไปทางโน้น
ซีฟู้ดนะไปซีฟู้ดดีกว่า
เออ ไปหาซีฟู้ดกิน
ไปไปกินซีฟู้ดดีกว่าไป
ยำไข่แมงดา
พาไปกินซีฟู้ดมา เนี่ยใหม่
ฮะ เออกินซาซิมิร้านนี้เหรอ
นี่เออ เนี่ยมีเบียร์กินด้วย
อืม
เอา
ดูแล้วแต่ไม่เอา นี่เอากินหมึกอันนี้ไหมหมึกอันนี้มันน่าจะเป็นหมึกเขาตกไหม
ไม่หมดกลับมา
หมึกเขาย่างตกไหมเนี่ยอยากกินไหมลูก
ไปรถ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  เด็กรถรถ
กินร้านไหนดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กินร้านไหนอ้วน กินแถวนี้
มีร้านนี้กับร้านซีฟู้ดเมื่อกี้
เออกับร้านที่ใครแนะนำตัวเอง
ขับรถออกไป
ซีฟู้ดอ่ะ
ไปที่อื่น
หรือว่าไปข้างนอกเลย
เอาไปข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกไม่มีนะซีฟู้ดอ่ะ
เจ๊ต้นบอกมันร้านอะไร
อู้มันอยู่คนละฟาก
อ้อมไปนู่นเลยเหรอไม่ไปหรอก
สองชั่วโมงไปถึง
อยากได้อันนั้นน่ะ
หืม อยากกินหมึกช็อตก่อนลองดู เราไม่เคยกินไงสามตัวร้อย
มันไม่เข้ากับเสื้อตัวเองหรอ
ไม่เป็นไรก็ให้คนอื่นกินให้คนอื่นกิน
ร้านมันดูแบบ มันไม่สวยอะภาพไม่สวยอะ
ให้คนอื่นกิน ให้คนอื่นกินไง อืม
มันเป็นทางกันมา นั่นอะไรหาดทรายตรงนู้นเรือข้ามไปแล้ว
อืม เขาจะปิดหมดแล้วนี่ปะ
ไม่มีแบบบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่
search ดิ
ไปซื้อข้างนอกไหม
น้องยิ้มซีฟู้ด
ข้างนอกก็กลัวมันเป็นผีแล้วลนหาด
ทำไมได้ยินเสียงเพลง
ผับไง ใครเป็นคนแนะนำนะตัวเองร้านนั้น
ไม่รู้
มีไหมที่เขาบอกมีโปรอะไรนะ เออที่นั่นนั่นแหละ
โป้ไหนวะ
เขาบอกพันหนึ่งลดเหลือแปดร้อย
ไหนคนไหน
ไอ้ผู้ชายอ่ะที่ฟันรอๆอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ มาเดินสอง
ฮะไอ้คน
คนละเหรอ คนละเหรอ
ไม่ที่เราเดินผ่านมา
เนี่ยกินไหมเนี่ย
เข้าไหมเข้าไหมมีโปร
กินไหมเนี่ย ไม่กล้ากิน
本来就是小的，请问你们拿钱了吗？
สามตัวร้อยไง
没钱。
ไม่กล้ากินอีก
อันนั้นมันหมึกช็อตไม่ใช่หมึกซาซิมิซาซิมิเขาหั่นเลย
ไม่กล้ากินอีก
มามามา มา อาหารทะเลจะเปิด
ไปไปกินอาหารดีกว่าร้านอาหาร
อ๋อจะล้ม นี่อะไร
อย่าไปร้านอาหารหาร้านอาหารก่อนนะครับ ซีฟู้ดซีฟู้ดซีฟู้ด
ซีฟู้ด